ผลงานวันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องผลได้หลายคักบ่ข่อยเบ้อจุ้ยครั้งแรกในชีวิตเก็บกระเทียมป่าหลายคัก สุดยอดปัดตังปุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น นี่คือต้นกระเทียมป่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าจะมีดอกมันพร้อมนะคะเป็นตุ่ม บางที่จะเป็นกอกอค่ะ แต่นี่สิเป็นนานเป็นแผงเลยนะคะยกจะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะเพื่อนๆสุขสุขคนนะคะ มาเก็บกระเทียมป่าที่ประเทศอังกฤษกันค่ะณเมืองHertfordนะคะ ที่ยกอาศัยอยู่ก็จะเป็นแถวยังสีได้ค่ะนะคะ หลายคักนะคะ เป็นกระเทียมนะคะอาดลาดไปเบิดเลยนะแม่นเบิดเลยค่ะนี่กระเทียมนะคะ เสียงนกพร้อมนะคะ เห็นบ่ ค่ะ มันก็มีทั้งหญ้าค่ะ เลือกเก็บเอานะคะบ่มีเป็นกอค่ะ เป็นนานเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ พูนแม่นเบิดเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋านี่เต็มขึ้นไปเบิดเลยนะคะ เป็นกระเทียมป่าค่ะ ขึ้นไปเนินตามเขาเลยนะคะ นี่ เลือกเก็บต้นงามๆกันเลยค่ะ ข้างล่างนั่นก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ สายน้ำนะคะ ย่างขึ้นเขาขึ้นมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะ มันจะกระเทียมป่าจะอยู่กับหม่องแฉะๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ค่ะ มาเก็บกระเทียมป่ากับโยกี้กันนะคะมื้อนี้เป็นมื้อหยุดผ้าพักผ่อนค่ะ กระเทียมค่ะกระเทียม หอมกระเทียมเต็มเลยค่ะ มาเก็บกระเทียม เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ยกมาเก็บกระเทียมป่านะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ หอม หอมค่ะ หอมนะคะ ยกจะตัดเอานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าจะได้หากมันจะได้เกิดปีต่อไปนะคะขึ้นมาจะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ว้าเทียมป่า มื้อนี้วันหยุดค่ะ แดดดีพร้อมนะคะ ก็เลยถือโอกาส เข้าป่านะคะ มาหาเก็บกระเทียม โอ้งามค่ะ ค่ะ เก็บกระเทียมป่านำกันจ้านะคะ เห็นบ่ มีมีดพร้อมนะคะ นี่ เป็นกองสินะคะ เห็นบ่คะ ดกออกก็ได้ ดกบ่ขึ้น ถอนเอาเลยค่ะ เลือกเอาต้นงามๆค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เหล่ามันโลด มาเด้อ เก็บกระเทียมป่ากับหยกนะคะ อู้ ต้นนี้งามคักพี่น้องเอ้ย เห็นพุ่น พุ่น พุ่น เห็นบ่ เบิ่ง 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 เอามีดตัดมัน ตัดเลยนะคะ นะคะ เอาตอนไว้จ้ะ มันสิได้เกิดปีต่อไปเนาะ สิได้มาเก็บนี่ ตัดเป็นตอๆเลยค่ะ นี่เห็นบ่ เก็บง่ายพร้อมนะคะ นี่ อู้ ตัวนี้ใหญ่แท้ อุบคุบอยู่ นี่ ก่อนตัดเลย เห็นไหมคะ อยู่ทางเนินเขานะคะ เอาไปกินก็บ่สกปรกดอกจ้ะ นี่ตำบักหุ่ง ป่นปลาพ่อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เนาะ โอ้ สุดยอด พุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ งาม อุ้ย เห็นบ่คะ ยกได้เพียบเลยนะคะ หลายคัก จะมีดอกมันพร้อมนะคะ กระเทียมป่าค่ะ ดีใจได้ค่ะ มื้อนี้ได้มาเก็บกระเทียมป่า ดีใจโผดๆ นะคะ มันจะกลิ่นคือกระเทียมละค่ะ หอม ตื่นเต้น ตื่นเต้น พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วหยกจะค่อยๆ เก็บไปนะคะ ต้นหญ้าสิบ่เอา สิตัดนะคะ ตอนไว้ อากาศเย็นค่ะในป่านะคะ พ่อแม่พี่น้อง ผลงานค่ะ ผลงาน พุ้นหลายคักนะคะ เป็นดงเลยค่ะ เห็นบ่พุ้น โอ้ย สะออน สะออนนะคะ นี่นะคะ พุ้นหลายคัก กระเทียมป่า สะออนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ย อ้าง โซ่ โซ่ ผลงานค่ะ ลงทุน นี่เก็บใส่กระเป๋าเมือบ้านเด้อบัดเด้อ ขอแน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ขอกระเทียมไปกินแน่ ต้องขอเพิ่นได้ค่ะ เห็นบ่ผลงานหยกกี้ค่ะ โอ้ย ข่อยว่าข่อยสิหาหยังกินบ่เป็นคือเขา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าตกใจเด้อค่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหยกกี้แน่ค่ะ มาเมืองนอก ชีวิตที่ต่างแดนค่ะ หลังจากเฮ็ดงานในครัววันหยุดนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ผลงานข่อย เต็มกะต่าเลยค่ะ โอ้ย ภูมิใจเจ้าของ เย้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากรักเอาไว้